ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะครับผม วันนี้เราก็จะมาลงแรงกันนะครับ ในการลงแรงของเราวันนี้ก็เป็นการไต่แรงก่อนที่จะรีแรงนะครับ เพื่อไม่ให้เราจะตกมา ต่ำเกินไปนะครับ ซึ่ง ID ผมเป็น ID ใหม่นะครับ ก็ กำลังมาปั้นใหม่ครับ ก็ธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผม เรามาเล่นในตำแหน่งอะไรกันดีฮะ ป่าครับผมป่าแล้วก็ดาร์กแล้วกันนะ โอเคครับผม ไปกันเลย เราจับคู่กันนะครับ ก็นี่เป็น ID ใหม่ผมนะครับผม ก็ ด้านหน้าก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เวลก็ยังไม่ได้ตันเลยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ให้คำแนะนำกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ เราก็มาดูกันในเกมนะครับผม เป็นซาต้านะครับ ที่แบนไปครับผม ทีมเขาส่วนทีมเราก็น่าจะเป็นทอนครับผม ทอนหรือโทนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมเรียกทอนนะ มันไม่มีใครได้เล่นนะครับไอ้พวกนี้โอโกงอ๋อผมออฟว่าจะ เล่นฟอเรนซะหน่อย แบนไปซะแล้วนะครับ เล่นอะไรดีละทีนี้ เกียนไหมล่ะ เกียนกันไหม โอ้ยหายามาครับ ขอป่าได้ไหมเราขอป่าได้ไหม ขอป่าได้ไหมครับ ก็แรงประมาณนี้นะครับ ใกล้จะรีก็จะมีไอ้พวกที่มันป่วนๆหน่อยเล่นแบบ เกรียนๆว่างอะไรเงี้ยนะ เยอะเยอะเลย ต้องทำหัวอุ่นไปหัวใจเย็นๆไว้นะครับผม บางทีก็หัวร้อนหัวร้อนจัดเลยอะ่ะ เราเจออาริโป้นะครับ ออฟเลน ไม่รู้จะหยิบอะไรไปเล่นดีนะ ฮีโร่ค่อนข้างผมจะน้อยมากนะครับ ฮีโร่น้อยมาก เอมิลี่เหรอ ก็มีแค่นี้เนาะ ก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวก็คงจะเป็นพัฒนาใน ID ในเกมก็คงจะมีฮีโร่มี skin อะไรมากกว่านี้นะครับผม เราขอเขาไม่ได้ให้เรานะ เราก็ต้องเล่น off ไปนะครับ เอมิลี่แล้วกัน ผมมาแฟดไป off ได้ไหม <laughs> ได้ป่ะ เฮ้ยแฟดไป off แล้วกันนะผมมา เอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิ นะครับ แล้วดูเขาด่าผมนะ เราดูนะ ทีมด่าแน่ๆงานเนี้ย ด่าเปล่า เยี่ยมนั่นไงฮะ เฮ้ยผมออฟได้ โอเคมูลาดให้เราฟาร์มนะครับแต่ไม่เป็นไร เอาให้ฟาร์มจริงเหรอ
10 seconds remaining.
โอเค ฟาร์มก็ได้ ขอบคุณครับ วันนี้3เกมเจอแต่คนตัวเลือกแบบนี้ คนจะเลือกอะไรมันอยู่ที่เราเล่นนะบางทีอ่ะแม่งบางทีถ้ามันเล่นดีๆกันอ่ะทั้งทีมอ่ะมันก็ชนะ อย่าง carry 2ตัว mage 2ตัวอย่างเงี้ยมันอยู่ที่การเล่น บางทีโอ้โห เล่นแบบว่า จะโหดจะขนาดไหนก็เกิดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ชนะหรอก ผมเป็นคนที่ solo rank ตลอดนะครับไม่เคยมีทีมไม่เคยอะไรอย่างนี้กับเขาเลย ก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยไม่เคย มีทีมนะ โอเคครับผมแล้วเราก็ไปชมกันในเกมนะครับ
Welcome to Arena
มาเร็ว มาแล้วนะก็เริ่มฟาร์มครับผมจะโดนป่วนหรือเปล่านะ โอเคครับผมซื้อดาบมาครับขั้นแรกเลย
Prepare to engage.
โอเค ขอยืมดาวหน่อยมีขอยืมดาวด้วย
I must protect everyone I love.
ผมเป็นคนที่ชอบกดซื้อค้างแบบนี้นะครับ หลายๆคนคงจะเป็นเนาะ ผมเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่ชอบแบบเนี้ย โอ้ตีวืดซะแล้วหนึ่งที กาจะเล่นฟอเรนหน่อยนะครับเมื่อกี้โหจะโชว์สเต็ปฟอเรนซะหน่อยสเต็ปไก่นะไม่ใช่สเต็ปโห
I'll give it my all.
โอเคครับผมเราก็ต้องฟาร์มกันไปยาวๆนะฮะ
Ah.
ผมไม่เคยหยิบมาเล่นเลย The Flash นะครับ กำลังตั้งแต่ผมเล่น ROV มาประมาณหลายปีมากนะครับผมไม่เคยหยิบ The Flash มาลง rank หรือว่าเล่นเลยนะ ผมกำลังซื้อมาไม่กี่วันนี้นะครับ
Over here.
เอ้ยมาเล่นแล้วมันหนุกดีว่ะ ก็เขาปรับ ใหม่ให้มันเป็น Assassin ไปแล้วนะครับ
Can't be late.
ซีซั่นหน้าก็คงจะอัพ patch ใหม่ครับ patch ใหม่ patch ใหญ่ด้วยนะครับ
Get up to speed.
ดูแล้วแบบเหมือนจะมีอะไรเยอะมากเลย
Here they come.
เปลี่ยนหน้าปกโปรไฟล์ใหม่อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับก็รอติดตามครับผม
I'll give it my all.
เราเป็นคนที่บ้า ROV อยู่แล้วนะครับผมนะส่วนตัวผม เมื่อก่อนผมเล่นLead Off นะครับเจน
Hey, over here.
ตอนเวอร์ชั่นในนั่นนะในคอมนะครับ พอมาในAndroid หรือโทรศัพท์ที่พอมาเล่นแล้วมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับบอกได้เพื่อนบอกได้ ไหน
Here they come.
โอเค ยาวเลยงานนี้นะครับ
Can't be late.
หายก็บอกเพื่อนเลยซีวิลล่าเอ้ยนั่นไงไปแล้วเม็ดไปแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นช่วยมูลาดกันนะ เขาอุตส่าห์เสียสละให้เราป่านะครับ นะครับ
I'll give it my all.
ปวดหัวซะด้วย โอเคนะครับผมแล้วก็ดูกันไปยาวๆนะฮะว่าจะเป็นยังไงจะแพ้หรือจะชนะเกมนี้ ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับ The Flash มากเท่าไหร่นะครับ
Get up to speed.
การออกของอะไรอย่างนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้รู้อะไรมากมายครับ ก็อาจจะออกผิดๆถูกๆบ้างก็ช่วยคอมเมนต์อะไรด้วยนะครับผมเป็นคนที่เล่น ROV นะ แต่ไม่ชอบจะอ่านไออะไรที่มันเกี่ยวกับประวัติหรือว่าไอพวกไอเทมนะครับออกไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยส่วนมากก็ออกตามเขาหรือไม่งั้นก็
Ah.
ออกคนเดียวนะครับเป็นคนออกคนเดียวก่อนทดลองเล่นคนเดียวว่าเอ้ยอันไหนมันดีอันไหนไม่ดี แต่ The Flash ผมยังไม่ได้เคยศึกษานะครับผมเล่นกากหรือ อ่อนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ
Over here. Can't be late.
สเต็ปไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ โอเคผมจะพูดให้น้อยลงนะครับเพื่อจะมีสมาธิในการเล่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเตลิดเปิดเติงไปหมดเลยนะครับ โอเค
Where in the Speed Force are we?
รู้สึกข้างล่างเราจะโดนนะ เอาเลยนะเพื่อนบอกได้นะ บอกได้นะเพื่อนนะ
How many fingers?
โอ้ จึ๊ก เอาเวนเอาป่ะ เฮ้ยไม่รอเพื่อนละเฮ้ย บอกแบบนี้ตายไปซะนะคอส นี่ในป้อมเลยอ่ะเพื่อนใจเย็นใจเย็น เย็นไว้เย็นไว้เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่หลบออกมาวะเออโทษทีนะครับ อาการหัวร้อนเริ่มออก
Enemy has been defeated.
โอเคถอยก่อนเพื่อน
Can't be late.
ไม่ไหวนะ เราก็ขอฟาร์มไปอีกสักนิดหนึ่ง ก็ขออภัยในความผิดพลาดหลายๆอย่างด้วยนะครับผมก็กำลังหัดคนที่หัดทำคลิปใหม่นะ ก็ไม่ได้ใหม่แล้วครับแต่ก็ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็
Ah.
ทำแล้วมันไม่ค่อยมีคนมาติดตามหรือว่าไม่ต้องการติดตามหรือว่าอะไรนะครับก็ติชมอะไรก็ได้เลย บางทีก็ทำไปแล้วก็ไม่เบื่อมันไม่ได้มีอะไรตอบแทนกลับมาก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ แต่ก็หาว่าทำอยู่ไหมก็ทำอยู่บ่อยๆครับนานๆทีทำลง ถ้าผมลงครั้งนี้ก็อาจจะเป็น
Give it my all.
น่าจะเป็น ผม เปิด YouTube ใหม่นะครับเพราะว่าอันเก่าผมมันเข้าไม่ได้นะผมเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้ว มันล็อกอินไม่ได้ เราก็เลยต้องมา
An enemy has been defeated.
ทำใหม่หมดเลยนะครับ
Where in the Speed Force are we?
พี่ล่ามาช่วยหน่อย อยู่นี่ปะเนี่ยเอาไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่โหเดินไวจัด โอ้ฟิกเกอร์ใช่เลย ทำไมไม่พูดเล่นฟิกเกอร์หรอ อ๋อจริงด้วย
I'll give it my all.
โอเค ใจเย็นๆเพื่อน
Get up to speed.
เขาก็ต้องฟาร์มก่อนนะครับผม
Ah.
โอเคของเราเริ่มได้แล้วนะ โอ้วืดเลย skill นี้ มีดักผมด้วยมีดักรอด้วยนะ เคนตีได้แล้วนะตีได้แล้วนะ โอ้ได้นะเฮ้ย ตายสวย แบบนี้สิเจียม บนอะ
Where in the Speed Force are we? Here they come.
เราต้อง ควรกลับบอลแล้วมั้งเนี่ย อ้าวตัวฟรีป่ะน่ะ ไม่ได้ได้ไงวะเฮ้ยสเต็ปบุหลาดไม่มีเลยโอ้โหอะไรครับจาน
I'll give it my all.
เข้ามาเสิร์ฟคาที่แล้วยังไม่ได้อีกเหรอ เกิน
Get up to speed.
โอ้ ต่อยวืดไปอีกทีนึง
Ah.
โอเคไปเลยเพื่อนยาวไปเลย ไปแล้วนะไปแล้วนะ กลัวอะไรกลัวเฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีด
Where in the Speed Force are we?
แล้วตุ๊บต่อยให้กลับไปแล้ว
Defeated an enemy.
เฮ้ยดุปโป้ได้ดุปโป้ได้นะได้นะ จบเลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้มาเลยมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยนะคอดันป้อมว่ะดูเลนหน่อยดิเว้ย แตกหน้า
Over here.
Tower has been destroyed.
นี่เขายอมเสียสละชีวิตเพื่อป้อมนะครับ
Onslaught.
Ah.
นี่ไง แล้วก็จะมาบ่นป่าอีกด้วยนะ เฮ้ยป่าเล่นอะไรวะไม่ดูเลนอ้าวดูนะดูนะ มึงเล่นทิ้งเลนกันอย่างเงี้ย นี่หน้าก็จะเล่นป้อมอีกแล้วเนี่ย
I
โอ้ เอามูลาดเอา เฮ้ย เฮ้ยแม่งมูลาดกูไม่มีสเต็ปในการเล่นเลยวะ เท่าไหร่เนี่ย ไปก่อนไปก่อน เขาอยากเล่นเพราะเขามี skin ปะ
An ally has been defeated.
ตายเฮ้ยอะไรวะไม่มีสเต็ปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
Can't be late.
กีฬากูรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดนะฮะ ตาย อุ้ยโทษทีเพื่อนช่วยไม่ได้วะ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนอาเมดเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าไก่แล้วรอบเนี้ย ทีมเขาเล่นดันป้อมนะ
How many fingers?
โอ้ยเบื่อเว้ย
Hey, over here.
มาดิ มาดิเพื่อน
Double kill.
เฮ้ยแมนตีมัน
Shut down.
ไม่โดนใครเลยวะเฮ้ยเกมเนี้ย
How many fingers?
ต้องบอกเขาในการดันเลนไหม
Here they come.
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน สวยสวยสวย
I gotta run.
เฮ้ยแวนตัวเดียวอะเฮ้ยโอ้โห
An enemy has been defeated.
อยู่เป็น 10ไม่ได้ยังไงวะ
Ah.
โอเค เราก็
Your team has destroyed a tower.
ลอยป้อมแล้วนะ
Fingers. Get up to speed.
เล่นป้อมนะครับเรามีโอกาสเราก็เล่นป้อมก่อนเลยเฮ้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 ยผิดสูตรป่ะวะน่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกลับไปเฉย เฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรนะขอให้ของมันลั่นไว้แล้วกันเราไม่กดซื้อแล้วนะ มาดิเฮ้ยเฮ้ย 3-3 ว่าเอาเรื่องอยู่
Can't be late.
เอาเรื่องอยู่ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเจอทีมดีนะเพราะตอนเย็นนี้ผมลงไปก่อนหน้านี้โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
เละเลยทีมอะไรก็
An enemy has been defeated.
ไม่รู้ ผมคิวไป19กว่าคิวนะครับในแรงคอมนะ
How many fingers?
แต่แม่ง แพ้เห็นไหมบางทีมันก็อยู่ที่ทีมนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่า เฮ้ยเล่นดีไม่ดีเลือกตัวอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยเกี่ยวนะ ถ้าเราเล่นดีสักอย่างก็
An ally has been defeated.
ไม่น่า จะมีเลยมั่งนะฮะในความคิดผมนะ
Get up to speed.
อะไรคนอะไรก็จะบอกว่าเอ้ยมันเกี่ยวได้ไงวะเขาเลือกทีมแบบนี้อะไร
How many fingers?
เฮ้ยแล้วก็มาตีกันข้างนอกนี่แม่งไอ้เหี้ยกูต้องตีนจัดเลยเนี่ย
Hey, over here.
เบื่อคลิปมากเลย
Here they come.
ยืนตีกันหน้าป้อมโอ้ my god นะก็เป็นตัวฟาร์มที่แรงเหมือนกันนะ The Flash นะ แต่ถ้าต้านเวทเยอะๆหน่อยก็ค่อนข้างที่จะ ทำ damage ได้น้อยนะครับหลังๆเกมมานะ หน้าเกมเราเอาได้เอาเลยนะครับจบได้จบเลยนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ไอ้ rank พวกนี้ก็ถ้าไอ้พวกคอนเขาก็ คงจะเป็นไก่ไปเลยนะพวกนี้นะ ไม่รู้ล่ะ เมื่อก่อนผมเล่นครั้งแรกเนาะไม่ใช่ครั้งแรกเล่นมาเราเล่นไม่ค่อยเป็นเราคิวไม่ได้เราไม่รู้จักเลนไม่รู้จักการออกของอะไรเงี้ย ขึ้นแพลทินัมครั้งแรกเนี่ยแม่งโคตรดีใจเลย
Where in the Speed Force are we?
ดีใจ เกิน พอมันเล่นไปเล่นไปแล้วมันสุดแรงที่เราแบบ
Get up to speed.
กำหนดอะไรเงี้ยมันก็ กลายเป็น โอ้ โอ้กลายเป็นความแบบว่าเอ้ยเฉยๆไปแล้วอะไรเงี้ย
Here they come.
เฮ้ยไม่ตายสักตัวว่ะเฮ้ย อะไรวะน่ะ เม็ดไก่อะเฮ้ยปลาไก่อะอย่าโทษปลาเลยนะ ไม่ได้ตั้งใจป่านะแกออฟเพื่อนใจดีนะครับผม เฮ้ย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 เอากูอีกแล้วกูอีกแล้วนะ ตายซะ เอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหแม่งเมดตัวนี้ก็น่ารำคาญจังเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมั่วไปหมดเลยดอยตอนนี้ อุ้ยดูดิไม่ตายอ่ะมั่วเลยที่ก็ไม่ตายนะน้องนะ แต่โอ้ไม่เราคิวไม่ได้เลยนะ เออ
Has destroyed a tower.
ปกติแฟดฟาร์มคิวได้นะ
I gotta run.
ดูดีดูดีแบนเขาโกรธอะไรเราปะหน้า กลับเพื่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับกันมาไว้ โอ้เพื่อนโหดนะครับผม เพื่อนโหดนะโอเคกลับก่อนนะขอฟาร์มก่อนได้ไหม กลับกันดี
Get up to speed.
กูด่าแม่งให้
Here they come.
โอเค ฟาร์มเงี้ย
Here they come.
บางทีก็เจอฟาร์มก็ฟาร์มจริงๆนะครับผม ฟาร์มไม่ยั้งฟาร์มไม่ออกป่าเลยเจอลิงอ่ะถ้าเจอลิงฟาร์มไม่ออกป่าเนี่ยโอ้ ไม่ว่าตัวอะไรนะครับใน rank สูงๆถ้าเขาเอาตัวแก้มาก็ค่อนข้างที่จะลำบาก ไอ้พวกโกงๆอะไรเงี้ย มันอยู่ที่เกมด้วยนะครับบางเกมก็เราไล่เปรียบอะไรเงี้ยก็เล่นหนุกตัวอะไรก็เกิดมันก็หนุกหมดแหละ อย่างซาต้าอะไรบางทีผมหยิบมาเล่นก็แทบจะไม่เกิดเลยก็ได้นะเจอตัวดักตัวจับเยอะๆอะไรเงี้ย
I gotta run.
แต่ถ้าเจอแบบว่า ตัวแบบไม่มีจับเลยอะไรเงี้ยมันก็หนุกแหละ ตัวอะไรก็หนุกแหละ
How many fingers?
แต่ก็ เสียดายนะครับผมเฟซเก่าผมเข้าไม่ได้นะเพราะผมล็อกอินเฟซนะครับก็ฮีโร่สกินก็ค่อนข้างเยอะเสียดายมากเลย
Team has destroyed a tower.
ผมขายดีด้วยนะครับผมปั้นขายดีด้วยนะบางที ไอดีนี่ก็จะเป็นไอดีไก่นะครับปั้นใหม่ ก็กะจะปั้นยาวๆเลยแหละครับผมก็ใครที่ รอติดตามก็รอชมกันไปยาวๆนะครับผม โอ้ให้คอมเมนต์ให้คำปรึกษา
Can't be late.
ละกันหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่บางเรื่องก็ไม่แทบจะไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าชอบเล่นอะแค่นั้นนะ โอเคเหมือนเกมนี้เราน่าจะชนะนะ
Over here.
นี่หมุนโชว์ไปทีนึงเป็นไงล่ะเฮ้ยกลับดิเฮ้ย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 โอ้โหตายหน้าโอ้อะไรวะ เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้แม่งไม่ขึ้นเลยว่ะตื่นเต้นเมื่อวานน่ะเฮ้ยฮายาเตะโหดจัดเลย 9-1 นะครับผมก็เล่นอยู่นะฮายาเตะ โอเค จบได้จบเพื่อนอย่าไปล่อส้นตีนเขาเดี๋ยวลง late game นะแม่งอีเหี้ยหัวเราะไม่ออก เอาเรียบร้อยนะครับผมก็ชนะไปเกมนี้นะครับผมในการไต่แรงของเรา ก็คลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ฝากคอมเมนต์ฝากแนะนำฝากช่วยบอกกันหน่อยนะครับผิดพลาดอะไรตรงไหนก็จะได้ปรับปรุงนะครับไว้คลิปหน้าจะมาไว้ซีซั่นหน้าครับผมแล้วให้มันรีแรงก่อนแล้วกันนะ เราจะมาทำคลิป ยาวๆเลยนะครับผม stream ด้วยนะครับผ่านหน้าเพจผมยังไงผมจะฝากไว้ ข้างล่างนะครับผมใต้คอมเมนต์หรือว่า ข้างล่างนะครับใน YouTube นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ